วันนี้พระรามสองการช่างจัดโปรโมชั่นกันนี้แล้วนะครับผมกับกรองอากาศนะครับผม body เหล็กนะครับสำหรับปั๊มลมนะครับขนาดใหญ่นะครับผมรุ่นนี้เป็นเกลียวหนึ่งนิ้วนะครับ body เหล็กอย่างดีนะครับนี่ครับดูเลยครับนะครับ นะครับผม body เหล็กแข็งแรงทนทานนะครับผมจากปกตินะครับผมตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ลดกันไปนะครับผมเหลือตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับเกลียวนะครับผมสามสิบมิลนะครับผมหรือเกลียวหนึ่งนิ้วนะครับเป็นรุ่นเกลียวหยาบนะครับผมใช้กับปั๊มลมนะครับขนาดสามแรงห้าแรงสิบแรงสิบห้าแรงได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับข้างในครับ รุ่นนี้นะครับลูกค้าสั่งไปนะครับผมแถมไส้กรองอากาศนะครับอย่างดีนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับนี่ครับสั่งหนึ่งตัวก็แถมหนึ่งชิ้นครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ ผมข้างในนะครับนี่ครับ นะครับแกน body เหล็กนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ body เหล็กนะครับ ข้างในก็จะมีตัวกรองอากาศให้นะครับผมลูกค้าสั่งไปนะครับผมก็จะมีกรองอากาศแถมให้หนึ่งตัวแบบนี้นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ครับ ผม ตัวนี้เป็นรุ่นสำหรับปั๊มลมตัวใหญ่นะครับผมเกลียวหนึ่งนิ้วนะครับครับจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมสนใจก็รีบทักแชทกันเข้ามาเลยนะครับเก็บเงินปลายทางสั่งตัวเดียวก็ส่งฟรีนะครับผมนะครับนี่ครับหลังจากเราประกอบเรียบงานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาใส่กันดูเลยครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นปั๊มลมขนาดห้าแรงนะครับผมหัว ที แปดสิบ นะครับผมเป็นรุ่นเกลียวหยาบนะครับแบบนี้นะครับ นะครับใส่ใช้งานได้เลยครับผมนะครับ นะครับ เพียงเท่านี้เองครับผมนะครับเราก็เปลี่ยนกรองอากาศให้กับปั๊มลมของเรานะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานปั๊มลมนะครับแล้วก็เสียงเงียบครับผมแข็งแรงทนทานนะครับผมครับจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับผมเพียงตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจไงก็ทักแชทส่งชื่อที่อยู่เข้ามาทางเพจพระรามสองการช่างได้เลยนะครับผมหรือโทรสอบถามนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ครับคุณแชมป์ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ